おはよう。みりん、はい、ビター、はい、ニコラス、はい、オンタン、はい、フィン、はい、リビー、はい、はい、オッケー、カピン、はい、チャオイ、はい、モモエ、レイコ、はい、はい、忍者、はい、ソレン、はい、マン、はい、オッケー、上手。
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีเหตุการณ์จำลองขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันปฐมพยาบาลเป็นแผล
ใช้น้ำเกลือล้างแล้วก็
อ่าใช้น้ำเกลือล้างแล้วก็ปิดแผลใส่ ยา ลองดูแพ้สารเคมีเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะ น้ำเปล่าอ่ะโอเคพลาสติกมาหนาวได้อะไรมา น้ำเกลือ
แผลถลอก
แผลถลอก ดังนั้นอุปกรณ์ที่เราจะทำปฐมพยาบาลแผลแดงทำอะไรเอ่ย เกลือใช่ไหมครับแล้วเราก็ทาอันนี้ลงไปเนาะแล้วก็ปิดด้วยอะไรเอ่ย อ่าปิดด้วยพลาสเตอร์หรือผ้าก๊อซกระดูกแขนหักอันนี้เอาแค่หักแต่ว่ากระดูกเนี่ยยังไม่ได้แทงออกมาเอาอะไรที่มันมาดามได้นะใครที่มันแข็งๆอ่าไม้อ้าวใครมีไม้มา เอามาวางดามดามยังไงเอ่ยน้องหนาวดามยังไง
ด้านหลัง
อ่าด้านล่างกับด้านบนโอเคนะครับให้เอามือมาทำแบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็นำด้วยอันนี้
อ่าแล้วก็ด้านบนเพื่อจับประคองไม่ให้อะไรแทงออกมา
ให้กระดูก
ไม่ให้กระดูกแทงออกมา
ใหญ่
พันครับเวลาพันเราก็จะดึงดึงอะไรหน่อย
ดึงให้มัน
อ่าดึงผ้าให้มันตึงๆหน่อยครับผม เห็นไหมถ้าเราไม่มีผ้าพยุงเราก็ใช้ผ้าพันคอได้ เขาจะมีอวัยวะในร่างกายมีอะไรบ้าง อันนี้คือหัวอะไร หัวใจหนึ่งหกหกเก้าเสร็จแล้วทำงานครับเราประเมินว่าคนป่วยเนี่ยยังหายใจอยู่ไหมถ้ายังหายใจอยู่แค่หมดสติให้เราทำการปั๊มหัวใจให้นั่งแบบนี้เห็นไหม นั่งอยู่บนเข่าแบบนี้เพราะว่าเวลาเราปั๊มหัวใจเนี่ยเราจะได้มีกำลังแขน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มองที่หน้าอกสี่หกสี่เจ็ด ห้าสิบ
สี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
จำลองเพื่อให้รู้ว่าถ้าเราเนี่ยอายุเยอะแล้วตาเราก็จะมัวที่เราใส่ถุงมือแล้วแล้วก็เอายางมาแบบนี้มันจะเป็นเหมือนคนแก่เวลาหยิบอะไรมันก็จะไม่ถนัดใช่ไหมครับเหรียญคนละห้าเหรียญนะครับแล้วก็หยอดใส่กระปุก แล้วก็ใช้มือยกอันนี้ปึ้งเสร็จแล้วก็เดิน นะครับยกปึ้งแล้วก็เดินอายุเขาก็จะนั่งลงไปแบบนี้แล้วมือเขาก็จะเท้าอุ้ย อ่ามือเขาก็จะวางจะเท้าแบบนี้เนาะ เวลาลุกเขาก็จะกดตรงนี้แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมาฮึบแต่รองเท้าคู่นี้มีพิเศษยังไงเอ่ย
เบาค่ะ
มันเบาแล้วก็มีอะไรเอ่ยอ่า จี พี เอส นะครับคอยติดตามว่าคุณตาหรือว่าคุณยายที่ใส่รองเท้าเนี่ยแล้วเขาเดินออกไปจากบ้านบางทีเขาจำไม่ได้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้เราเดินลงไปบนถนนได้ไหม เป็นไงรถจะทำไมเรา โอ้โหรถจะชนเราหยุดฉันหยุดฉันหยุดยกมือขึ้นคนไหลข้ามมอง ขวาซ้ายขวาฟังก้มหัวลง อ่าข้ามไปหรือยัง อ่าข้ามทางขวานะข้ามทางคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหมเวลาเราขึ้นไปเราจะต้องทำไมครับ นั่งให้เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเราเลยดูดิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ้าวเกิดอะไรขึ้นเลยพอเกิดอุบัติเหตุนะครับเวลารถเราวิ่งอยู่บนถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับเบาะมันใหญ่ไหมครับ เบาะเนี่ยเขาทำมาสำหรับใครเอ่ย ผู้ใหญ่ไม่ควรหกถ้าน้ำหกที่พื้นมันจะทำไมคะ
ทำให้อะไรคะเมื่อกี้ทำให้เรา
อ่าทำให้ลื่นเพราะมันมีไฟ
มันมีเตาแก๊ส
อ่า หยิบเวลาจะหยิบต้องบอกใคร
คุณแม่คุณพ่อครับ
อ่าคุณแม่คุณพ่อเห็นไหมลักษณะมันแตกต่างกันไหมอันนี้ข้างล่างเนี่ยเป็นยาข้างบนเป็นเยลลี่สีเหมือนกันเลยในบ้านเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหนครับ
ด้านบน
อ่าอยู่ในที่ที่มันสูงสูงกำลังจะมีโจรเข้าบ้าน พอกำลังจะมีโจรเข้าบ้านเนี่ยนะครับพวกเราจะต้องตั้งสติแล้วหาอะไรเอ่ย
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ครับ
อ่าโทรหาคุณพ่อคุณแม่จำเบอร์ได้ไหมถ้าจำไม่ได้ให้เราจำเบอร์ฉุกเฉินเบอร์รถพยาบาลเบอร์อะไรนะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหกหกเก้า
เราก็ต้องหาเบอร์ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็กดโทรแต่ถ้าเราไม่ตั้งสติเราแยกกันกดแยกกันโทรและแยกกันบอกเบอร์เราจะโทรออกไหมโอ้
เย้
ถ้าเราเจอคนแปลกหน้าเราเปิดประตูให้เข้าบ้านไหม
ไม่ครับ
ถ้าสีแดงเข้าบ้านได้ไหม ไม่ได้สีเขียวเข้าบ้านได้ไหมได้โอเค ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต่อไปมะพร้าวแห้งได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
มะพร้าวแห้งได้ นะครับเพราะว่ามะพร้าวแห้งเนี่ยมันจะเบาแล้วมันก็จะลอยน้ำได้ต่อไปเสื้อชูชีพได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้เราบอกคนที่กำลังจมน้ำว่า
ไม่ต้องตกใจ
โอเคเพราะเราเจอคนจมน้ำอุปกรณ์ที่เราจะหาได้ใกล้ๆตัวคืออะไรห่วงยาง
ช่วยด้วยมีคนจมน้ำ
บอกคนที่จมน้ำว่า
ไม่ต้องตกใจ
ต้องหาอะไรครับอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือคนจมน้ำเนาะ อ่าเอาอุปกรณ์ แล้วให้ใส่กิ๊บใครใส่กิ๊บครบห้าตัวแล้วลองดึงดูให้คุณครูช่วยดึง
มันไม่ลง
นี่
ไม่ลงไม่เป็นไร อันนี้ไม่หลุด
อ่า ใส่